วันนี้มาปล่อยเสื้อผ้ามือสองนะคะ ราคา ยี่สิบถึงสามสิบ บาทค่ะ สองสาม สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะกับใหม่ช่องใหม่ใหม่ Channel นะคะ วันนี้เราก็จะพักการกินไว้ก่อนนะคะ เนื่องจากนี่เห็นไหมใหญ่มากโคตรอ้วนเลยค่ะทุกคน วันนี้เราจะมานี่ค่ะลดเสื้อผ้าเสื้อผ้าที่เราซื้อมาต่างๆ ก็คือใส่ไม่ได้แล้วนะคะ ตอนนี้จับตัวไหนก็แบบใส่ไม่ได้ไปหมดเลย ก็ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้เราจะมาหัดไลฟ์สดขายเสื้อผ้านะคะ แล้วเราก็จะถือโอกาสทำคลิปนะคะว่าหัดไลฟ์สดครั้งแรกต้องเริ่มต้นยังไง โอเคค่ะทุกคนนี่คือเราก็แบบไม่มีความรู้อะไรเลยนะ นี่เป็นครั้งแรกครั้งแรกจริง ๆ เคยจะหัดไลฟ์แล้วเคยจะไลฟ์แล้วครั้งหนึ่งก็เน็ตไม่ดีอะไรไม่ดีต่างๆนานาก็เออนั่นไป เดี๋ยวครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกนะคะ ที่เรามาหัดไลฟ์สดขายจริง ๆ มาดูกันค่ะว่าเราจะขายได้หรือเปล่า อันนี้ก็คือจะขายแค่ราคา สามสิบถึงสี่สิบ บาทเนาะบางตัวก็แบบ ยี่สิบ อะไรเงี้ยก็ขายขายแบบเออมันจะได้ไม่ต้องรกบ้านอะไรเงี้ยโอเคค่ะ เดี๋ยวเราเราจะไปศึกษาใน YouTube ก่อนนะคะ ว่าเริ่มต้นไลฟ์สดต้องขายยังไง ซึ่งเราเป็นคนที่พูดไม่เก่งนะคะ เราจะแบบว่า พูดก็คงจะแบบอ้ำๆอึ้งๆแน่นอนอะแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยว เราจะ ฝึกกัน ทุกอย่างทุกอย่างมีครั้งแรกเสมอ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดู YouTube กันนะคะ ไปดูว่าเราจัดฉากจัดอะไรยังไงกันเนาะโอเคค่ะ ไปดูและข้างหลัง
หัวจิตหัวใจ
อันนี้ก็คือจะเป็นฉากของเรานะคะ อันนี้คือจะเป็นไฟเนาะ ไฟขาตั้งไฟ ไฟนี้เราจะซื้อมาไว้สำหรับทำ YouTube อยู่แล้วเนาะ แล้วเราก็จะมีนี่นะคะ เอาโทรศัพท์ตั้งหน้าไฟแบบนี้เลย แล้วนี่ทุกคนเห็นไหมเรากำลังทำอะไร มือใหม่หัดไลฟ์สดเริ่มต้นยังไง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ด้วยกันเลย
ของเรานะคะ กดไปเลยค่ะ เหมือนกับเราออกมาคุยกับเพื่อน ไม่ต้องรู้สึกว่ากูจะต้องพูดเรื่องอะไรกูจะต้องออกมาให้อะไร ไม่ต้องค่ะ step แรกคือ step แค่ออกมาเฉยๆเนี่ยรู้ไหมว่าแค่เรากดปุ่มออกมาเนี่ย คนหรือเพื่อนของเราค่ะ จะรู้สึกอยากเข้ามาชื่นชมอยากเข้ามายินดีเลย
เริ่มแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ถ้าใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์หน่อยนะคะ ใครเข้ามาแล้ว ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ วันนี้มาปล่อยเสื้อผ้ามือสองนะคะ มีมือหนึ่งด้วย มือหนึ่งก็คือบางตัวก็ยังไม่ใส่นะคะ ปล่อยเสื้อผ้ามือหนึ่งมือสอง มือหนึ่งก็ไม่เยอะหรอก แต่ว่ามือสองก็ประมาณยี่สิบสามสิบบาทอะค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วกดทักทายกันได้นะคะ วันนี้มาปล่อยเสื้อผ้ามือสองนะคะ ราคา ยี่สิบถึงสามสิบ บาทค่ะ ไม่มีคนดูเลย ตื่นเต้นจัง ใครเข้ามาแล้วกดทักทายกันได้นะคะ ซูมนิดนึง ซูมได้ โอเค สวัสดีค่ะ มีใครดูไหมป่านนี้ ไม่มีคนดูเลยทุกคน <laughs> ไม่มีคนดูเดี๋ยวเราจะลองไปไลฟ์ใน TikTok หรือ Facebook ดูนะคะ ไม่ง่ายเลยนะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วกดทักทายกันได้นะคะ วันนี้มาปล่อยเสื้อผ้ามือสองราคา ยี่สิบ บาทเลยค่ะ มีคนดูไหมเนาะ อันนี้มันซูมได้ไหมอู้ซูมได้ซูมได้ โอเค ใครเข้ามาแล้วกดทักทายกันได้นะคะ มันไม่มีที่แขวนนะ ถ้าเกิดมีราวข้างหลังจะดีมากเลย สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วกดทักทายกันได้นะคะ วันนี้มาปล่อยเสื้อผ้ามือสองราคา ยี่สิบสามสิบ บาทเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วกดทักทายกันได้นะคะ ใครเข้ามาแล้วบ้างเอ่ย กดทักทายกันได้นะ มาคุยกันก็ได้ <laughs> พิมพ์คุยด้วยหน่อยสิ พูดคนเดียวเหงา ไม่มีคนดูเลย เอาละค่ะทุกคนตอนนี้ไลฟ์สดก็จบไปแล้วนะคะ สรุปขายไม่ได้นะคะ ไม่มีคนดู มีคนดูอยู่หนึ่งคน แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าได้เป็นการทดลองเนาะ อย่างน้อยๆก็ เป็นการที่แบบว่าทำให้เราได้กล้าทำกล้าลอง แต่มันขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวไปลดน้ำหนัก ไว้ไว้มาใส่เองก็ได้ โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ใหม่ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ